สวัสดีครับคลิปนี้อยู่ที่ระยองเหมือนเดิม นิคมพัฒนาครับอยู่กับทีมงานพุ่มโพทอง อีกหนึ่งคลิป คลิปนี้พามาดู Isuzu JCM Jumbo 210 แท้ๆพ.ศ. 2527 ถ้านับจากทุกวันนี้ก็น่าจะอายุ40 ปี เครื่องเดิม ตัวแท้กระบะเดิม นะครับคันนี้เดิมทั้งลำ นะครับไม่นับชุดแต่งอ่ะเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูทรง เดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะเลื่อนไปตรงนี้ครับหน้าบ้าน เพราะว่าผมอยากจะดูทรงนะครับเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เราก็รีวิว2คันนี้นะครับ กลัวว่ามันจะยาว ก็เลยจะให้เสีย อะไรนะเสียติ๊กลืมนี่จะไปเสียกิจอยู่เลยเสียติ๊กนะครับอ่ะเลื่อนไปให้ดู นะครับ พอคันนี้ออกก็จะเห็นคันนี้โล่งๆพอดีเลยนะครับรีวิว2คันเลย นะคันนั้นก็เป็น หน้ายาวอดีตนี่คือหน้ายาวตัวนี้เลย นะครับแล้วก็ซื้อชุด ซูโม่มาใส่ เครื่องเป็นเครื่องตัวไหนเสียติ๊กคันนั้นอ่ะ
เครื่อง 6HE Turbo ครับ
6HE Turbo 230 ใช่ไหมหรือ250
อันนี้260ครับ
260 มันจะมีหลายรหัสมากนะ 6HE Turbo 250 230 260 แต่แรงสุดก็คือ 260 ญี่ปุ่นแท้นะเสียนะ
ญี่ปุ่นแท้ครับ
โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนเดิมๆหายากน่าจะหนึ่งในพันคันนะ ที่ยังอยู่สภาพนี้หนึ่งในพันคัน
มีแล้วจัมโบ้อะ
จัมโบ้แท้ๆนะครับแท้ทั้งลำ โอ้ศูนย์อีซูซูน่าจะซื้อไปเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะรุ่นเนี้ย มันไม่มีแล้วอ่ะเดิมๆเลยนะ คานเดิมเหรอพี่เกียรติ
นี่น่าจะล็อก
อ๋อ อยู่มาได้ยังไงตั้ง27 ปี
27ตั้งพศ27
เอ้ยไม่ใช่อยู่มาได้ยังไง40 ปีตั้งแต่พ.ศ. 27จอดในร่มตลอดเนาะ ดูดิไม้ นี่คือของติดรถแท้ๆนะเนี่ยนะเจ้าของรถบอกมา นี่เหรอที่เขาเรียกว่าช่วงล่างจัมโบ้จัมโบ้นี่นะ จัมโบ้210อ่ะนี่ครับ นี่
พอมั้งนะ
พอ ตรงนี้เลยครับตรงนี้แหละ ยกดำให้ดูหน่อย อ๋อมีบุญวาสนาได้มาเจออาโล ไม่ใช่รถอายุ40 ปี โอ้ดำขึ้นเร็วมากเลยขึ้นตามรอบเครื่องเลยอ่ะเดินหอบขึ้นเลย แม่ ถือว่าเป็นบุญวาสนาครับ นี่ต้องกว่าจะค้นกว่าจะตามกันเจอครับ โอ้โห เครื่องเดิมเหรอเนี่ย เครื่องเดิมเหรอครับเนี่ย
เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิมมันเป็นเครื่องอะไร
6 6 SA
6SA 6SA 210เทอร์โบนี่นะเทอร์โบไหม
มาเกาะเพิ่มครับ
มาก่อเพิ่ม
ครับ
อ๋อผมรู้แล้วว่าเครื่อง 6SA เนี่ยมันอยู่กับรถจัมโบ้นี่เอง
ครับต้นกำเนิด
ที่บ้านผมอ่ะเป็น 6SA 6SA เทอร์โบแท้นะ เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่น
อ๋อหายากเหมือนกัน
ครับเป็นเครื่องที่มาจากบริษัทเคนอ่ะ เขาเอาไว้สำรองเขาก็เลย
ส่วนมากตัวเทอร์โบมันใส่ในเครื่องจักรพวกรถบดพวกอะไรเงี้ย
ครับ ถ้าเทอร์โบไม่รู้ว่ากี่แรง
โบน่าจะ230
230 แรงใช่ไหมอ๋อโอเคดับเครื่องก็ได้ครับเสี่ยดับเครื่องก็ได้เดี๋ยวจะได้พูดกันรู้เรื่องหน่อย โอ้ภายในยังสวยอยู่เลย ป๊อดแล้วอยู่กับเรากี่ปีแล้วเนี่ย
ภายในผม
ซื้อเขา
ซื้อของนอกมาใส่ครับทั้งหมดเลย ทั้งคอนโซลหน้า แล้วก็ประตู
เดี๋ยวถือให้ผมหน่อย
แต่เบาะเดิม
เบาะเดิมเหรอ
ครับ น่าจะเป็นเบาะแท้ติดมากับรถครับ
เนี่ยนะฝั่งซ้ายเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โหรถ 40ปี
จริงๆภายในไม่มีกันแล้วนะแบบนี้
โอ้เราพยายามหาซื้อเก็บมาใส่ใช่ไหมหน้าปัดเรือนไม้นี่ก็ซื้อเก่าเก็บมาใส่ใช่ไหมเก่าญี่ปุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขึ้นทุกอย่างไหมเนี่ย
ขึ้นทุกอย่างครับ
สุดยอดไปเลย ดูสิครับ กระจกนี่ก็ญี่ปุ่นเนาะแต่เป็นตัวแท้ของเขาไหม
ครับ เป็นตัวแท้เขาครับทรงแท้เขาเลย
อยู่กับเรามากี่ปีแล้วคันนี้
ผมซื้อต่อมาก็น่าจะ5-6 ปีแล้ว
อ๋อเพิ่งได้มาเหมือนกัน
ครับผม
เนี่ยสติกเกอร์ B&T Super Truck ระยองรุ่นแรกเลยนะเนี่ยเสียบูเอามาติดเนี่ย
รถในสังกัด
เนี่ยอย่างเนี้ยหายากมากเลย ครอบแคปแท้ๆญี่ปุ่นเลยนะ
อันนี
เข้าลูก้
เป็นซื้อหัวมาตัดครับ ของญี่ปุ่นไม่มีของญี่ปุ่นได้มาแค่กระจังหน้าอย่างเดียว
อ๋อเราซื้อหัวมาตัดแล้วไปชุบเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อหัวทั้งหัวเนี่ยมาตัดเอา
ใช่ครับหน้าเงาเหมือนกันครับ
มาตัดเอาแค่ไอเนี้ยครอบแคปเนี่ย
อ่า
เป็นมันชุบมาจากญี่ปุ่นเหรอหรือว่าเรามาชุบเอง
เรามาชุบเองครับชุบที่ชลบุรี
แต่ ชุดของมันเนี่ยมันไม่มี
ไม่มีครับ
ก็เลยต้องซื้อมาตัดเอา
ใช่ครับ
โอ้โห ค่าช้างเอางาอีกแล้ว ค่าช้างเอางาอีกแล้ว อันนี้เป็นของเดก้า
ใช่ครับ
เนี่ยชายของเดก้าใส่กันได้เฉยเลย ตัดต่อเอา นี่ครับหน้าเงา โอ้โหอันนี้ก็ ค่าช้างเอางาเหมือนกัน
ใช่ครับค่าช้างเอางา
ก็คือซื้อมาอีกหัวหนึ่งก็ตัดเอาเฉพาะตัวนี้ไปชุบเอา
ใช่ครับ
ก็ซื้อมาหัวมาตัดข้างหลังตัดข้างหน้า
โอ้โห อันนี้กันชน PCY เหรอ
กันชนแท้ครับอันนี้เป็นกันชนเลโท
อ๋อเห็นใน PCY มันทรงนี้ก็เลยถามมันเป็นกันชนแต่งของญี่ปุ่น
ใช่ครับ อันนี้เดิมน่าจะเป็นติดไฮเทคมา
ติดไฮเทคมาแต่มันใส่ได้พวกหัวคลาสสิกอย่างเงี้ยมันใส่ได้ทุกรุ่น
ใส่ได้รุ่นครับ
หมวกก็เป็นหมวกเก่าญี่ปุ่นแท้
ครับ
อุ้มหายากมากเลยนะพี่เกียรติ
แค่กระจกนี่ก็ช็อกแล้ว
ใช่หลายตังค์กันกว่าจะหาได้เนี่ย กระจกเนี่ย
ว่าลายเกล็ดปลา
ชุ ดเนี้ยหาไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย มันจะเป็นรถแต่งมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ยิงบีอันนี้ก็จัดให้
พว ก custom รถ custom นี่ครับมาดู ฝั่งนี้เป็นชุดถังลมเดิมๆไม่เดิมนะ แต่งอยู่ อันนี้มากับเขาหรือว่าเรามาทำเอง
เรามาทำเพิ่มครับ
ช่างอะไรครับเนี่ย
อันนี้ลุงออดครับ
อันนี้ก็ช่างออดเหมือนกัน
ครับ
เป็นของ Isuzu ใช่ไหมถังลมแบบนี้
โอเฟียครับ
เปียดิ
ไม่ไอถังข้างล่างเนี่ย
เปียหมดแหละ
โอเฟียหมดเลย
อ๋อโมเฟียหมดเลย
แต่ลุงเขาจะกลับเอาเป็นยาวเท่ากัน
นี่นะ
ใช่ ถ้าเดิมๆมันลูกนอกมันจะเป็นลูกสั้นแต่ลุงออดเขาจะเอายาวเท่ากันอยู่ข้างนอก
อ๋อเอาเป็นค่าช้างเอาไงอีกแล้วเอายาวเป็นเท่ากับว่ามันชุดเดิมๆมันจะเป็นสั้นกับยาว
ใช่ครับ
อันนี้แกก็ไปเอายาวกับยาวมาใส่
ครับมันจะได้ดูสวย
ก็คือสองชุดมาเป็นชุดเดียว
มันจะได้ดูสวย
มันก็เลยเหมือนอีซูซูไงอีซูรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นท่อไอเป็นถังลมแบบเนี้ยคู่กัน ก็เลยดูแบบ อันนี้ อะไร ยิงล้อใครล้อมันเลยใช่ไหมมีสี่ลูกเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เกียรติ ผมก็จำไม่ได้ ยิงทุกล้อยิงทุกเพลา
ครับ เป่า
นี่ครับ ลมเหมือนจะรั่วตรงไหนไม่รู้นะได้ยินเสียงอยู่ นี่สายโพลีเส้นนี้ มีอยู่เส้นเดียว มันถูกันหรือเปล่าเสีย
มันน่าจะถูกกันครับซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อนี่หัวนี่หัวนี่นี่
ใช่
หัวเดียวนี่ โอ้โหสุดจัดไปเลย คนที่รักรถเท่านั้นนะถึงจะกล้าแบบฆ่าช้างเอางามาใส่ ผ่าหัวมาเป็นอะไรแต่ง ขับเองเลยไหมคันนี้
ขับเองครับส่วนมากจะขับเองครับส่วนใหญ่ครับ
มีคนถามซื้อขายไหม
ไม่ได้ขายครับมีแต่จะทำเพิ่มเนี่ย
มีแต่ทำเพิ่ม
มีโครงการจะเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่องใหม่
เป็น K13 อีกแล้วเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> โซนเนี้ยเครื่อง K13 ขายดีมากเลย K13 ปั๊มสาย โอ้โหชุดเพลาหลัง ของแท้ใช่ไหมเนี่ยแท้ติดเดิมๆ
เดิมๆเลยครับ แท้เดิมๆนี่จะเป็นดุมใหญ่แล้วแบบพวกล็อกใหญ่แล้วครับ อันนี้สเปคล็อกใหญ่เลยครับ
สุดจัดไปเลย กระบะไม้นี่อมตะมากเลยนะเนี่ยบะไม้เดิมๆฝาข้างไม้เดิมๆ มันหามีอีกไหมเนี่ยยุคเนี้ย อันนี้อู่ไหนเนี่ย อู่ไหนเนี่ยพี่เกียรติ
ดูไม่ออกเหมือนกัน
ไม่มีบอกเลยเหรอ
ไม่มีครับ น่าจะเป็นโซนชลบุรีแต่ไม่รู้ว่าอู่ไหน
โอ้ทุกคนมาดูลายไม้ดิดูลายไม้เนี่ย ถอดขาย บางทีบางครั้งอาจจะได้ราคาเกือบ เท่ากับตัวรถเลยนะ <laughs> ตัวไม้เนี่ย
ตอนนี้แพงแล้วไม้
ไม้
ไม้แผ่นเดียวนะเนี่ย
ไม้แผ่นเดียว
แผ่นเดียวก็คือไม้ต้นเดียว โอ้โห รถ40 ปีนะพ.ศ. 27กระดาษแผ่นเดียวอีกไหมเนี่ยตัวเนี้ย คู่มือ เป็น
แผ่นเดียว
กระดาษแผ่นเดียวอีกเช่นกัน
น่าจะแผ่นเดียว
โอ้โห ถ้าเห็นรถมีเสน่ห์นี่รีวิวไม่เบื่อเลยจริงๆนี่ครับมาดูทางนี้ถังน้ำมันเลด นี่ก็มาจากเสียบูใช่ไหม
ครับส่วนมากของแต่งก็ B&T หมดครับ
อะไร B&T นะครับซุปเปอร์ทักระยอง หม้อกรองนี่เป็นของรุ่นอะไรครับเนี่ย
ของเจครับ
ฮีโน่ 2K
ตัวนี้เขาจะใส่ไซส์นี้หมดเลยครับ
เวลาวิ่งทำไมผมก็งงอยู่ทำไมเสียงมันกระหึ่มเพราะกองมันใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
เสียงมันก็เลยกระหึ่มดี 6SA นะครับผมรู้แล้วทีเนี้ยเครื่อง 6SA เนี่ยมันเกิดมาจาก JCM Jumbo คันนี้ไม่มีสโล เอ้ย
เป็นเกียร์อีตัน
เกียร์อีตันไม่มีสโลเฟืองท้ายเท่าไหร่เสีย
841ครับ
เฟืองท้าย841อีตันมีไดไหม
อีตันธรรมดาบ้านเราเนี่ยครับ
รอบเท่าไหร่รู้ไหม
อันนี้มันรอบสุดท้ายออกรอบต่อรอบ
รอบต่อรอบ
ต้นมัน12 ครึ่ง
ของพี่เกียรติรอบไหน
รอบนี้แหละ
รอบเดียวกันเนี่ยนะ
แต่พี่เกียรติรอบสุดท้ายน่าจะออก4รอบเกียร์8อันนี้เกียร์8ออกรอบต่อรอบ
พวกนี้มันเรียงได้ไงเรียงเฟืองได้ไงไล่เฟืองได้ โอ้โหอลังการมากครับเป็นบุญตามากที่ได้มาเห็นรถเดิมๆมันน่าจะไม่มีแล้วแหละ น่าจะกลายไปเป็นหัวรุ่นใหม่ๆหมดแล้วอ่ะ ยากแล้วแหละที่จะมาเห็นเป็นแบบเนี้ย รักษาไว้เลยครับเนี่ยมีคุณค่าทางใจ เหมือนพี่เกียรติเนาะครับที่ทีมงานบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหัว อยากจะขับซีรีส์700กับเขาก็ไม่ได้ขับเขาบอกให้ขับอันนั้นก็ได้ขับผมถ้างั้นก็เอาไปกูใหม่อ่ะเอาข้างในไปกูใหม่ กูทำ VIP อ่ะ โอเค
ไม่แต่ผมไม่ได้ซื้อสองหัวมารวม
อันนี้ก็รถที่ใช้วิ่งวิ่งขี้ไก่ไปลงไหนเสียเนี่ย
ลงเนี่ยครับลงทำไร่ครับ
ที่บ้านเราเลยมีรถกี่คัน
ที่บ้านเลยก็มี3 คัน
3 คันมี JCM คันนี้
ครับ
แล้วก็มี
ซูโม่เนี่ย
ซูโม่แล้วก็คันเมกานี้
ครับ
เมกานี้คือตัวแท้ไหม
แท้เหมือนกัน
500แท้เลย
ครับเป็น3
3ยี่ ที่ใช้ตอนเนี้ย ก็ยังบรรทุก ขี้ไก่อยู่นะครับเต็มรถเลยจะเอามาลงที่บ้านนี้ใช่ไหม
ครับผมนี่
ขี้ไก่เต็มลำ เครื่อง3ยี่มีทำอะไรไปบ้างคันนี้
อันนี้ก็เปลี่ยนแค่หม้อกรองอย่างเดียวครับ
เปลี่ยนหม้อกรองใหญ่เพิ่งจะเปลี่ยนมาด้วย
ครับ
หม้อกรองอีซูซุ จีก้าเหรอ
มันไซส์ 2K ครับ
ไซส์ 2K
ขนาด 2K แหละ
27หรือเปล่า270น้อยกว่านี้เล็กกว่านี้
นี่มันเป็นกองนอกครับ เป็นกองบัส
กอง กองใหญ่ แล้วไส้กรองมันหาซื้อได้ไหม
เข้า 2K เลยครับ
2K เลย โอ้โห
แถวนี้สเปค 2K
อันนี้ไม่ธรรมดาขอฟังเสียงคันนี้หน่อยดิ เบิ้ลให้ฟังเสียงคันนี้หน่อย
ภายในมันก็ไม่ธรรมดานะคันนี้เก็บทุกรายละเอียด
โอ้โห ผ้าม่าน แฟตปูไหม แฟตปูไหม อ่ะลองเบิ้ลให้ฟังหน่อยสักหนึ่งผลงานเพลง
คนที่เจ้าของรถ เพื่อนข้อขาดจริงนะ
<laughs> โอ้โห ลั่นอย่างกับรถไม่ใช่เทอร์โบ โอ้รถทางนี้เอกลักษณ์ลั่นจริงๆ ท่อนี่ออกหลังครับลั่นทุกคันเลยโอเคครับเสีย
อันนี้ในภายในเนี่ยเก็บละเอียดเลยเนี่ยดู
เก็บอะไรมั่ง
โอ้มีทุกอย่าง
นี่นะอย่างเงี้ยของเนาะ
ภายนอกมีหมด
ของแท้เลยนะ
แท้เลยครับ อันนี้ก็เบาะซีรีส์7รุ่นใหม่
โอ้ อันนี้บอกดีลิเกตรุ่นใหม่
ครับผม นิ
อ๋อ
วโปเฟียครับ
โอ้โห คู่หนึ่งเลยนะ เบาะนี่คู่หนึ่งเลยเหรอ
รุ่นครับ
คู่เท่าไหร่
นี้ผมได้มา10,000ครับ
10,000คู่ละ10,000สุดยอดสุดยอด นี่แหละเขาบอกว่ารถเดิม รถแต่งไทยกับแต่งญี่ปุ่นอารมณ์มันต่างกันไงของมันหายากอ่ะดับเครื่องเลยเสียขอบคุณครับ
อันนี้ชุดแต่งในนอกหมด
ก็ถ้าเสียบูก็น่าจะนอกหมดอ่ะ
ไม่มีเทียม
BNT อย่างเดียว
BNT กันชน ก่อป้ายทะเบียน ขากระจก ชุดกระจก โอ้โหหมวก ตัวแท้เลย นี่ ก็มีร้านช็อปอยู่ใกล้ๆเนาะ อยากได้อะไรก็ขับไปวิ่งไปดูเอาก็ว่าอยู่เวลาเสียบูเขาลงแป๊บเดียวเขาก็ขายจบการขาย แป๊บๆจบการขายอ่ะเราเดินลงไปดูคันนี้พี่เกียรติ อะไรนะซูโม่
โง่โง่
อ่ะดูซูโม่กัน ซูโม่ครับนี่ คันนี้จะเป็นรถหน้ายาวมาก่อนแต่ทำไมดัมมันเป็นทรง ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
จัดทรงให้เป็นแนว
อ๋อให้เป็นแนวญี่ปุ่นเลย โอ้โหดูแก๊ปดำเหมือนอย่างกับรถญี่ปุ่น
จัดทรงให้เป็นยุ่นแท้
ยุ่นแท้ โอ้ เอาไว้บรรทุกน้ำราดไอ้นี่อย่างเดียวใช่ไหมสับปะรด
ใช่น้ำไอ้บูมยาสับรถ
อันนี้ก็ชุดแต่งแท้เหมือนกันนะเนี่ย
แท้หมด
โอ้โห มีเนียม กระทะหน้ามีเนียม สุดจัดไปเลย นัดฟาวเลอร์ระยองครับ นี่มาดูไฟหน้า มีหมวกไฟหน้าด้วย เอ๊ะพี่เกียรติตัวนี้มันเป็นไฟตาหวานเหรอหรือว่าเขาทำใส่ใหม่
ตาหวานตาหวาน
โอ้ตาหวาน
ตาหวาน
นี่กรอบไฟหน้านี่มาจากนอกนะครับ
กรอบนอก
มาจากญี่ปุ่นนะครับเนี่ย อะไรนอกนะครับคันนี้ ดูสิ นี่ ดูซะก่อน ดูซะก่อนดูซะก่อน ข้างในมีอะไรไหมพี่เกียรติเปิดดูสิ โอ้โหบางคนหลัง
เอาอย่างนี้ดีกว่า คันนี้ตั้งแต่เปิดประตูเลย แต่ว่ายุ่นไม่ยุ่นก็ตั้งแต่เปิดประตูเลย
โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย เราอย่าไปดูว่ามันเป็นรถรุ่นเก่าเราดูของที่เขาหามาใส่เนี่ยมันหาแทบเลือดตากระเด็นนะเนี่ย
รายละเอียดเขาเยอะเจ้าเนี้ย รายละเอียดเขาแม้กระทั่งประตูอ่ะ
ดูดิอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เอ้ย มันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะเนี่ย โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ของยุ่นแท้นะเนี่ย
อ้าวดับด้วยเหรอ
มันเหนื่อยพูดไปมันเหนื่อยมันก็ตัด
นานๆมาตัด
โอเค โอ้โหเครื่องอะไรนะตัวนี้
6HE 260ครับ
โอเค E 260วางอยู่ใน ไม่ใช่วางอยู่ในซูโม่วางอยู่ในหน้ายาวนั่นแหละ KC หน้ายาว
อันนี้ก็ลุงออดทั้งหมดเลย
ขึ้นตั้งแต่เริ่มแรกมาเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
เนี่ยผมอยากจะบอกเลยชุดลมเนี่ยของตาออดนะของช่างออดนะอยู่ได้เป็น20 ปีเลยนะ ชุดที่แกทำมาเนี่ยเนาะ
ครับอันนี้ผมทำตั้งแต่ผมอยู่ม.5 เนี่ย
คันนี้นะ
คันเนี้ย เริ่มทำตั้งแต่อยู่ม.5
เนี่ย ได้แค่สีหน้ายาวมาก็ปั้นเป็นหน้าตัดเลย ทีนี้เริ่มน้อยแล้วนะ
มันมี3กระปุกครับก็
อ๋อโอ้โห
แบ่งอย่างละหน่อย
คือยังไงก็ไม่หมด
คือ
ลงมาจากนู่นมานี่มานี่มานี่
ต่อให้แตกล้อหนึ่งเราก็ยังมีล้ออื่นคอยเบรก support ได้อีก ถ้าเรามีลูกเดียวถ้าแตกล้อหนึ่งก็คือหมดกระปุกเลยเราก็กลายเป็นเบรกแตกเลย
โอ้โห
เพราะอย่างนี้เราแยกหม้อลมนะอย่างสมมติถ้าสองลูกนี้ล้อหลังมันแตกปุ๊บเราก็ยังมีลูกนี้
ล้อหน้า
คู่ในเราก็ยังพอ save ของเราได้อีก
โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยวิจิตรศิลป์ของแท้คนที่ออกแบบ ดูดิครับชุดนี้ สุดจัดคันนี้เป็นชุดเพลาหลังของอะไรเนี่ย
อันนี้โปรเฟียครับ
ชุดเพลาหลังของโปรเฟีย
อันนี้ผมก็ไปเปลี่ยนช่างกายมาว่ามา
เสียงลั่นไหมลองดูสิ สักหน่อยหนึ่งผลงาน ขอหนึ่งผลงาน ท่อปลายท่อเหมือนของผมเลยรอยบุบรอยบุ้มเหมือนกันเลย กว่าจะเดินทางออกมาถึงนี่ <laughs> ใช้เวลาระยะทางไกลอยู่นะ โอ้ทรงยุ่นเลยคันนี้
ดีก็กระบะรุ่นเก่ามันผุมันก็เป็นทรงชมรีแหละ มันผุเลยทำใหม่ก็เป็นทรงนี้เลย
ครับอ๋อ
เพราะเราเป็นรถฉีดน้ำฉีดยาอยู่แล้ว
ครับมันนานจัด โอ้โห หมกเม็ดตลอด แพงนะเนี่ยสมัยก่อนอ่ะแพงมากนะเนี่ยไปท้ายอ่ะ
แต่ได้กับเสียบูไม่ค่อยแพงครับหักคอ
ไป พี่เกียรติขอหนึ่งผลงานเพลงเสี่ยบูให้ราคามิตรภาพดีนะ โอ้โห
เฮ้ยมึงดังอะไรอ่ะ ดาเมจมันชิ้น
ไม่ใช่อีซูซูมันจะมีอีซูซูมันจะมี ของผมก็มี ใช่เขาเรียกว่ามันเป็น solenoid มาจากขาคันเร่งอ่ะ แล้วเกียร์ลมมันจะดิ้นอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไรแต่มันจะมีเสียงเท่ๆนี่แหละให้คนถาม
ผมเคยถามคุณหมอดูบอกว่ามันเหมือนไล่ไอเสียให้เร็วขึ้น
ไล่ไอเสียให้เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ก็ไม่รู้ว่า
ของผมเนี่ยดังเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยตอนนี้ไม่กระดิกแล้วเข็มน่าจะหมอบไปแล้วไอ้ solenoid ตัวนั้นอ่ะตัว solenoid ตัวยิงลมอ่ะ โอเค อ่ะสะใจกันแล้วครับกับชุด รถบ้านของ อะไรนะ ทีมงานอะไรนะ
พุ่มโพทอง
พุ่มโพทองนะครับ เอาแบบเต็มอิ่มไปเลยตั้งแต่หน้ายาวคลิปแรก มาจนถึง รถ
รู้จักกุญแจ
หน้าสั้นอายุ40ปีเขาเรียกว่ารถหน้าตัดอายุ40ปีคันนู้น แล้วก็มาคันนี้ก็หน้ายาวแปลงหน้าแปลงร่างมาเป็นซูโม่เครื่องอีซูซุ เอาง่ายๆคืออีซูซุเฉพาะ หัวเฉพาะฮีโน่ นอกนั้นก็เป็นอีซูซุอยู่
มีแค่ตีอย่างเดียวครับแค่ตีกับเครื่อง
เครื่องนะครับเป็นอีซูซุนะครับโอเค หน้ายาวคันนี้ก็ขับลองมาแล้วขับดีนั่งดี นะ ขอบคุณครับขอบคุณ
ติ๊ก
เสี่ยติ๊กมากครับผมขอบคุณนะครับที่ให้มารีวิวรถโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาทุกท่านมารีวิวอีกถ้ามีโอกาส ดูแบบเต็มกล่องอ่ะออกสวนอ่ะอย่างเงี้ย สโลแบบตึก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 เต้นแบบ มีไหมมีแบบขยิงขยมออกมานี่มีไหม
ไม่ค่อยมีครับตอนนี้ทางแข็งหมด
อ๋อ
ส่วนมากตอนนี้ทางจะค่อนข้างดี
ยางดีทุกเส้นเลยนะเปลี่ยนตลอดไหมเนี่ย
เปลี่ยนตลอด เจ้าของก็เปลี่ยนตลอดนะครับทั้งหมด ครบ5-6 ปีเขาก็เปลี่ยนแล้วครับ
สุดจัดครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้า วันนี้ผมก็ต้องเดินทางกลับแล้ว สะใจเต็มที่ผมชอบมากเลย ภูมิใจมากนะครับ คลิปนี้ที่ได้มารีวิวรถหน้ายาว เขาเรียกว่ารถรุ่นคุณปู่ตำนานที่ยังมีลมหายใจ อีกหน่อย20 ปีหาไม่มีอ่ะ แทบที่จะ บ้านไหนมี บ้านไหนมี ต้องบอกงี้เลย แทบที่จะไม่มีวิ่งบนท้องถนนนะครับ อีก20 ปีนะ คอยดู นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ